ที่ไหนสักแห่งในญี่ปุ่น มีร้านอาหารชื่อชาวอัน ผู้จัดการร้านที่นี่สวยมาก ลูกค้าทุกคนเรียกเธอว่าเซน แม้ว่าอิสโชอันจะตั้งอยู่ในสถานที่ห่างไกล แต่ทุกคืนจะมีผู้คนจากที่ห่างไกลหลายพันไมล์มาเยี่ยมเยียน ไม่ใช่เรื่องโลภความสวยของเจ้าของร้าน แต่อาหารที่ชาวอันทำนั้นอร่อยจริงๆ ขณะนั้นเศรษฐกิจกำลังเติบโต ยุคที่ผู้คนหันมาทานมังสวิรัติ มีใครที่ยืนหยัดส่งเสริมวิธีการแบบโบราณและดั้งเดิมบ้างไหม สวัสดีทุกคนฉันคือหนังเรื่องโปรด HD ทำให้ทุกขั้นตอนการทำอาหารสมบูรณ์แบบ อาจจะมีแค่เซน เซนจะสวมชุดกิโมโนเฉพาะในวันธรรมดาเท่านั้น อาบน้ำตอน8 โมงเท่านั้น แค่ชอบดื่ม แก้วเดียวดื่มได้ทั้งวัน เพราะเธอคือเจ้าของร้าน ส่วนมากเขาจะเมาแล้วหลับไป อย่างไรก็ตามเมื่อเช้านี้มีชายคนหนึ่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้าเธอ ฉันได้ยินมาว่าอิชออันทำอาหารเก่งที่สุดในโลก อยากมาเรียนรู้จากเธอ แต่เมื่อทิวแคทเงยหน้าขึ้นเธอก็พบว่าเจ้าของตรงหน้าเธออายุน้อยกว่าเธอ เธอดูเหมือนหญิงสาวและเธอก็มีกลิ่นแอลกอฮอล์ เขาส่งเรซูเม่ของเขา แต่เซนกลับไม่มองเลย ยอมให้เขาทำงาน แลกมือไปดื่มกัน เลยเข้าครัว หัวหน้าพ่อครัวขอให้ทิวแคทปอกเปลือกหัวไชเท้า แม้ว่าเขาจะมีทักษะพื้นฐานอยู่บ้างก็ตาม แต่ก่อนที่เราจะได้เริ่มเชฟก็บอกให้เราหยุดก่อน เหตุผลก็คือเขาเป็นพ่อครัวสวมแหวนอยู่ในมือ เป็นการดูหมิ่นอาหารอย่างชัดเจน หลังจากนั้นเตียวแคทได้รับมอบหมายให้ทำงานบ้าน ฉันไม่รังเกียจ ท้ายที่สุดแล้วสาเหตุเดิมว่าทำไมเขาถึงลาออกจากงานก็เพราะเขาเบื่อหน่ายกับการมีคนเล่นตลกในร้านอาหาร เพื่อดึงดูดแขกให้มาสัมผัสประสบการณ์การรับประทานอาหาร ซึ่งตรงกันข้ามกับอาหารที่แท้จริงในหัวใจของเขา ตอนนี้ได้เวลาพูดคุยเกี่ยวกับอิชาวอัน แล้วทำให้ความเข้าใจในการทำอาหารของเขาสดชื่นขึ้นโดยสิ้นเชิง ประการแรกหัวไชเท้าของอิชาวอันจะไม่ลอกออกจากขอบ ไม่ต้องทิ้งมีดไว้ข้างหลังก่อนทำอาหารอีกต่อไป ปรุงด้วยไฟอ่อนเป็นเวลา5 ชั่วโมง สิ่งนี้ทำให้ทิวแคทประหลาดใจ พวกเขานำปลาแห้งทั้งหมดมาปรุงทั้งตัวโดยไม่ต้องถอดหัวหรืออวัยวะภายในออก แช่น้ำได้ทั้งวัน รอจนปลาแห้งเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ใช้ส่วนที่กรองแล้วก่อนปรุงอาหาร ทางร้านไม่ได้ติดตั้งท่อน้ำ ต้องใช้น้ำบ่อเมื่อได้รับน้ำ ความอดทนสร้างผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่ดี สิ่งนี้ไม่มีผลใดๆต่อแมวทิวที่ใจร้อนอย่างแน่นอน พอนึกถึงหัวไชเท้าตรงหน้าก็ใช้เวลาปรุงถึง5 ชั่วโมง เขาแอบเติมไฟ มันเป็นไปไม่ได้ นี้ หัวไชเท้าเหล่านี้เป็นข้าวของเรา ขวา โดยเชฟควบคุมวัตถุดิบ มีเจ้าของร้านสวยๆคอยดูแลด้วย แน่นอนว่าธุรกิจของเซนกำลังเฟื่องฟู หัวไชเท้าผสมกับน้ำจิ้มจานนี้ใสราวกับไข่มุก หากคุณไม่สามารถให้แขกรับประทานอาหารได้จนกว่าพวกเขาจะรู้สึกอบอุ่นภายใน ขออภัยที่ล่าช้าไป5 ชั่วโมง หลังจากปิดร้านเสนก็กินข้าวกับพนักงาน ต้องขอบคุณแมวทิวที่ทำให้หัวไชเท้าสุกและบด คืนนี้พวกเขาไม่พอใจ แต่เขาก็ยังสับสนว่าทำไมต้องหัวไชเท้ากลม ปรากฏว่าไม่ได้ลอกเพราะลอกออกแล้วขอบจะคมมาก พวกเขาจะถูกโยนลงถังขยะในที่สุด การอนุรักษ์ส่วนผสมอาหารเป็นจิตวิญญาณที่ชออันยึดถือมาโดยตลอด แม้ว่าเซนจะยังเด็กก็ตาม แต่เจ้าหน้าที่ก็เชื่อฟังเธออย่างอธิบายไม่ได้ หลังจากกลับถึงห้องแล้ว เมื่อรู้ว่าเงินเดือนผมแค่50,000เท่านั้น สิ่งนี้ทำให้ทิวแคดใกล้จะพังทลายลง ใครจะรู้ว่าทุกคนพอใจกับเงินเดือนของตัวเองขนาดนี้ ว่ากันว่าชีวิตของเจ้าของบ้านนั้นประหยัดมากในช่วงแรก แต่วันรุ่งขึ้นฉันก็ตะลึง เซนสนใจหม้อที่แตกในห้องสมบัติ เป่าเตียวแมวมาเอามัน พอจ่ายเงินไปเห็นราคา2 ล้าน 2 ล้าน เธอแค่พูดเบาๆว่าฉันชอบมัน ได้รับเงินเดือน50,000 เจ้าของบ้านทุ่มเงิน2 ล้านเพื่อซื้อหม้อที่หัก ทิวแคดรู้สึกไม่มีความสุข แต่ไม่คิดว่าแอ่งน้ำชิการากินี้จะมีราคาแพง เธอเพิ่งโยนมันออกไป พร้อมกับเสียงลำธารที่สะท้อนอยู่ในภาพวาด ได้ยินเสียงถังน้ำหายใจเบาๆท่ามกลางสายฝน เซนบอกว่านั่นคือที่ของมัน ตอนเย็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญก็มา เบื้องหลังของสาวหน้าใหญ่คนนี้ไม่อาจมองข้ามได้ เธอเป็นครูสอนทำอาหารที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปัจจุบัน นโยบายสำหรับอาหารทุกจาน สามารถปรุงด้วยไมโครเวฟได้ในช่วงเวลาสั้นๆ อาหารฟาสต์ฟู้ดแสดงออกอย่างชัดเจนและละเอียดอ่อนในตัวเธอ เธอคิดว่าอาหารของอิชโชอันไม่เลว แต่รสชาติเหล่านี้สามารถทำได้โดยใช้ไมโครเวฟเพียงไม่กี่เครื่อง ในที่สุดชายตรงหน้าเถี่ยแมว ปรากฏว่าเขาเคยเป็นเจ้าของร้านอาหารเตียวแคท เป็นที่ทราบกันดีว่าเขากำลังทำงานอยู่ที่นี่ มีการเยาะเย้ยในคำพูด ถามทิวแคทว่าเขาได้เรียนรู้วิธีทำอาหารอย่างถูกต้องหรือไม่ เขาแข็งทื่ออย่างไม่เต็มใจ แต่คราวนี้สาวหน้าใหญ่ถามอย่างใจเย็น แต่นั่นทำให้มันยากสำหรับทั้งเขาและเซนที่จะลาออกจากตำแหน่ง มาดามเต้าหู้นี้มาจากไหน
大豆の産地はどちら？ええ。
ในฐานะเจ้าของบ้าน เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเต้าหู้ของเธอปลูกที่ไหน ทุกคนในปัจจุบันต่างก็ตื่นเต้น สิ่งนี้ตกทิวแค่ตรงหน้า ฉันมาที่นี่เพื่อเรียนทำอาหาร ตัดสินใจผิดจริงๆ ทิวแค่จึงขอลาในวันรุ่งขึ้น กลิ่นแอลกอฮอล์แรงไปทั้งบ้าน ยิ่งตอกย้ำความปรารถนาของเขาที่จะจากไป เขากล่าวว่าความตั้งใจเดิมของเขาคือไปที่อิโชอัน ฉันไม่ต้องการที่จะยอมจำนนต่อกระแสของเวลา ต้องการเรียนรู้วิธีการปรุงอาหารอย่างแท้จริง แม้ว่าเซนจะถอนหายใจว่าเขาใจร้อนเกินไป แต่ก็เคารพการตัดสินใจของเตียวแคทด้วย แน่นอนคุณช่วยทำอะไรให้ฉันอีกสักอย่างก่อนออกเดินทางได้ไหม เอ็น
何でしょう？
ビール持ってきて。
ชายหนุ่มผู้ร่าเริงเข้ามาและจากไปอย่างรวดเร็วเท่าที่เขามา มีเพียงเซนเท่านั้นที่จิบไวน์อย่างสบายๆ จำสิ่งที่ทิวแคทพูดเกี่ยวกับกระแสเวลา แต่เขาเพิ่งลงมาจากภูเขา แล้วฉันก็เห็นการประกวดทำอาหารในนิตยสาร ผู้เข้าแข่งขันคือบอสเลดี้และสาวหน้าใหญ่ ปรากฏว่าอาจารย์ใหญ่มักจะมาที่นี่เพื่อซื้อเสื้อผ้า มีการแข่งขันกินที่โรงเรียน แน่นอนว่าในตอนแรกเซนปฏิเสธ แต่แล้วฉันก็ดื่มมากเกินไป เห็นด้วยในความฝัน เธอมาที่ห้องโถง อยากรู้อยากเห็นอุปกรณ์ทำอาหารที่ทันสมัย เธอไม่เคยเห็นไมโครเวฟเลยไม่ต้องพูดถึงการใช้เลย หยิบไข่ดิบขึ้นมาแล้วอยากลอง แต่เมื่อเขากลับมาไมโครเวฟก็ระเบิด กล่องโลหะไม่สามารถวางภายในได้ แน่นอนว่าเซนไม่รู้ สาวหน้าใหญ่มองจากด้านบน เผชิญหน้ากับหญิงสาวในชุดกิโมโน ถ้าเธอบอกว่าคุณชอบแบบนี้คุณจะเปรียบฉันได้อย่างไร การแข่งขันจึงเริ่มต้นขึ้น สาวหน้าใหญ่ได้ชื่อว่าเป็นเชฟที่เร็วมาก เห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์เช่นนี้ ในฐานะเมียน้อยของอิชออันเซนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากกัดฟัน หลังเตียวแมวก็มาถึงสถานที่สอบเช่นกัน เขาอยากเห็นผู้หญิงคนนี้ที่ปากยังมีกลิ่นเหมือนนม ทักษะการทำอาหารมากมายที่ซ่อนอยู่ภายใต้มือนั้น เรื่องราวเกี่ยวกับร้านอาหารญี่ปุ่นอิชออันที่บริหารงานโดยเซนผู้จัดการคนสวย เซนเป็นเชฟฝีมือเยี่ยมที่ยังคงรักษาวิธีทำอาหารแบบดั้งเดิมไว้ เมื่อเชฟหนุ่มทิวแคทมาเรียนทำอาหารเขาต้องเผชิญกับความท้าทายและข้อเรียกร้องอันรุนแรงจากเซน หลังจากมีประสบการณ์มากมายทิวแคทก็ตัดสินใจลาออกไปเพื่อมุ่งสู่การทำอาหารแบบต้นตำรับโดยให้ความสำคัญกับวัตถุดิบและวิธีการแบบดั้งเดิมเป็นพิเศษ ขอขอบคุณสำหรับการฟัง ทุกคนกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมตอนต่อไปด้วยนะครับ